ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็จะพามาดูห้องเก็บเบาะของเรา อันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ส่วนใหญ่ในห้องนี้จะเป็นเบาะที่มีปัญหานะคะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ นำเสนอเลยคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจะเปลี่ยนเฉพาะชิ้นนะคะ ด้วยความที่มันแตกลายงาน และอยากทำให้เบาะมันดูใหม่ขึ้น ตัวนี้สามารถพ่นเก็บงานได้ให้มันเป็นสีดำสนิทและสวยเหมือนเดิมได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นงานจะเป็นการเปลี่ยนชิ้นหนังเฉพาะส่วนนะคะ ด้วยความที่พอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยตัวเก่ากับตัวใหม่มันก็จะไม่เท่ากันนะคะ ก็จะปรับสภาพผิวให้ลูกค้าก็คือพ่นเก็บงานให้ลูกค้านั่นเองค่ะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนคันนี้ค่ะ ไม่ใช่ค่อนข้างคือซุดเลยแล้วลูกค้าเอามาเสริมฟองน้ำแล้วก็หุ้มเบาะกลับไปเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าใช้หนังเดิม แต่ว่าคันนี้มีจุดเล็กๆน้อยๆที่มันมีรอยนะคะ ลูกค้าก็แจ้งแล้วทางเราก็ซ่อมแซมให้ลูกค้าค่ะพ่นสีใหม่ให้เหมือนกันนะคะ และส่วนเอาผาดคันนี้นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องกลิ่นอับกลิ่นสาบนะคะ โดยที่ลูกค้าก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ลูกค้าเอาเข้ามาให้กับทางร้านเช็คนะคะ ก็เห็นแล้วว่าท่อซันรูฟนะคะ มันอุดตันแล้วก็จะมีน้ำรั่วซึมเข้ามาในรถนะคะ และตัวแผ่นซับเสียงด้านหน้าที่เป็นคอนโซลรถนะคะ มันก็เปียกและชื้นและมีกลิ่นสาบค่ะคันนี้ก็เลยจัดชุดเต็มระบบเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องสีภายในสีลอกเหม็นสาบน้ำเข้านะคะ หรือมีปัญหาต่างๆ อยากเปลี่ยนสีอยากเปลี่ยนคอนโซลใหม่ก็สามารถติดต่อและสอบถามเราได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ